3 สิ่งที่หมอใช้ป้องกันฝุ่นพิษ PM 2.5 นะเวลาที่ออกไปข้างนอกมีอะไรบ้าง อย่างที่ 1 เป็นพวกเซลลูโลสพ่นจมูก ก่อนออกจากบ้านไปเนี่ยหมอก็จะพ่นเซลลูโลสแหละ พวกเซลลูโลสพวกนี้มันจะเข้าไปเคลือบโพรงจมูกเราเนาะ มันก็จะช่วยกันในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ได้ กันในเรื่องของไวรัสได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือโควิดเนี่ยก็กลับมามีการระบาดเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งเนาะที่ลดการติดเชื้อต่างๆได้ และอย่างที่3เนี่ยกันเรื่องของสารภูมิแพ้ต่างๆเวลาที่เราใช้ในคนที่เป็นภูมิแพ้อาการของภูมิแพ้เขาก็จะดีขึ้นด้วย อย่างต่อมาก็คือแมสส่วนตัวหมอเองเนี่ยหมอเลือกแมสที่มันกัน PM 2.5 ได้ ถ้าใครไม่ได้ใช้แมสที่มันกัน PM 2.5 ก็ไม่เป็นไร ใช้แมสอนามัยธรรมดาก็ได้ ซึ่งแม้เขาจะกันไม่ได้ 100% แต่ถ้าเราใส่ถูกวิธีใส่อย่างมิดชิดเนี่ยกันได้เยอะแน่นอน หมอเชื่อว่ากันได้เกินกว่า 80% ขึ้นไป ยังไงก็ดีกว่าไม่ใส่ อย่างที่ 3 เป็นอาหารเสริมที่ทานเนาะก็คือดิม DIM ดิม เป็นสารสกัดจากพวกบรอกโคลีทานวันหนึ่งประมาณ 100-200 มิลลิกรัม พวกนี้จะช่วยขับ PM 2.5 ออกเขายังช่วยขับสารก่อมะเร็งต่างๆออกด้วย ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งของต่อมเพศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเต้านม รังไข่ เยื่อบุโพรงมดลูก แล้วก็ต่อมลูกหมาก และนี่ก็คือ 3 อย่างที่หมอใช้สู้กับฝุ่นพิษในช่วงนี้